สวัสดีครับพบกับผมนะเบบอยนะครับจากช่องแมงกาบี้ฟิล์มนะครับผม ทักทาย FC นะครับเช้าของวันนี้เนาะนะครับผม ก็คลิปนี้นะครับ ก็จะมากินข้าวเนาะ แล้วก็เดี๋ยวจะให้ FC ได้ดูงานที่แมงกาบี้ที่ยังต้องทำก่อน ที่จะไป ถ่ายคอนเทนต์ข้างนอกนะครับเพราะว่าสำคัญมากนะครับทุกท่าน ครับตอนนี้ คือกระท่อมมันผุแล้วนะครับแต่คราวนี้ ผมเองก็ต้องเอาเสามาเปลี่ยน นี่นะครับ นี่ครับทุกคน ผมได้ทำการเอาเสาไม้มาเปลี่ยนเอาไว้ นะครับผม เพราะว่าไม้ไผ่มันผุไปแล้วนะครับ เดี๋ยวถ้าผมมีเวลาได้กลับมาบ้านอีกครั้งหนึ่งก็จะ รื้อ ทั้งหลังแหละแต่คราวนี้จะต้องเอาแบบเอาสังกะสีทำใหม่ นะครับแต่ตอนนี้คือเราแก้ไขก่อน นะครับเพื่อไม่ให้โครงของกระท่อมน่ะมันล้มนะครับ นี่นะครับ มันจะมีข้างบนอีกนี่นะครับตรงนี้นะครับ เดี๋ยวจะต้องหาไม้นะครับเพื่อดามนะครับ โอเค นี่นะครับผมก็เอา อิฐบล็อกนะครับรองนะครับ ก็ตอกตะปูติดข้างบนนะครับยึด เปลี่ยน นะครับเป็น ไม้นะครับต้นไม้เสานะครับ นี่ทุกคนมันผุหมดแล้วนะครับเห็นไหม นะครับมันผุหมดแล้วนะครับ เดี๋ยวถ้าไม่เปลี่ยนมันกระท่อมมันจะโค่นได้นะครับเพราะฉะนั้น ก็เดี๋ยวจะเปลี่ยนเสานะครับ รอบหน้ากลับมาจะเคลียร์ ให้หมดนะครับ อันนี้ไม้ที่เหลืออยู่นะครับนี่ครับไม้ที่เหลืออยู่ก็จะเอาไว้เปลี่ยน เสานะครับผม ก็เคลียร์ให้หมดวันนี้เนาะนะครับ อันไหนที่เราตัดที่เป็นส่วนเกินออกนะครับอย่างท่อนนี้ นะครับ ก็จะเอาไปไว้ให้แม่เผาถ่านนะครับอยู่ตรงนู้นนะครับ ส่วนมากจะเป็นท่อนที่งอๆนะครับ ถ้าเป็นงอๆก็จะเอาไว้ให้แม่เผาถ่าน นะครับอย่างท่อนเนี้ยก็ใช่นะครับมันงอๆนะฮะ ท่อนไหนตรงๆที่เอาไว้ซ่อมแซมกระท่อมก็คือ เอาไว้ซ่อมแซมนะครับ เดี๋ยวเราไปกินข้าวกันก่อนนะครับ อันนี้แม่ทำส้มแผ่นนะฮะ ม่วงกะล่อนหรือม่วงอะไรเนี่ย
ม่วงก็หล่อนมั่งม่วงปานมั่ง
อ๋อ
มันก็หล่อนเขาถอยไปหมดแล้วอ่ะ
อ๋อไม่มีแล้วมั้ง
ละสลาย วายต้นถึงเราวายไปแล้วของบนโลก
อันนี้มะม่วง แก้วนะครับแก้วขมิ้น อ่ะโอเค ทุกคนครับก็ได้เวลากินข้าวแล้วนะครับนี่คือกับข้าวของมื้อวันนี้นะครับ อันนี้แม่ ต้มเห็ดนะครับ อันนี้หมูสับนะครับ แล้วก็ มาม่า ใส่หมูสับนะครับ มีน้ำพริก มี ขนุนต้ม แล้วก็ผมก็มีมะม่วงที่แม่เก็บมานะครับไม่งั้นก็ไม่มีมะม่วงกินเลยนะเพราะว่ามะม่วง ดิบหายากเหมือนกัน มาครับก็ไม่ได้รอช้านะครับ กินข้าวครับจะได้มีแรงพลังในการทำงานก่อน ที่ผมยังไม่ได้ไปเนี่ยคือผมต้องซ่อมกระท่อมอยู่นะครับทุกท่าน ยังไม่แล้วเสร็จนะครับ โอเค คนเดียวก็สู้ๆนะทุกคนเนาะ เปรี้ยวมาก ครับผมตั้งกล้องไว้ครับ อันนี้ก็จะได้กินถนัดถนัดนะครับทุกท่าน แสงแดดเริ่มมาแล้วนะครับ วันนี้ผม ตื่นเช้ากว่าทุกวันนะครับวันนี้นะครับ ขนุนอ่อนนะครับ ฝนคงไม่ตกเลยนะทุกคนนะครับ เพราะว่าเมื่อวานก็แดดแบบนี้แหละ แต่มันได้ตกมาคืนหนึ่งตกเยอะก็ดีแล้วครับ โอเคทุกคนผมอิ่มแล้วนะครับ ขอเก็บเข้าตู้ก่อน ครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็ต้องขอจบคลิปก่อนนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ